โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้ช่อง TAKZOBYE นะครับวันนี้นะครับผมจะมานะครับสอนปิดนะครับไอตัวขวาบนนะครับไอตรง ตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมครับเห็นตรง cursor เมาส์ผมไหม นะครับ จะมาสอนปิดนะครับก็ตอนนี้ที่มันโชว์นะมันจะโชว์เงินนะครับเงินแดงนะครับแล้วก็ธนาคารนะครับแล้วก็อ่าตัว ไอยศนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนปิดนะครับอันดับแรกนะให้ทุกคนเข้ามาที่สคริปต์ของตัวเองนะครับแล้วก็ค้นหานะครับ es underscore extended นะครับตัวนี้นะครับหรือว่าเราจะ ค้นถ้าเราไม่รู้นะครับว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถใช้ช่อง search นะครับที่จะหาได้เนาะโอเคนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่สคริปต์นั้นเลยนะครับแล้วเรากดไปตรงคำว่า config dot lua นะครับ โอเคนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับมันบางอันก็จะเป็น setting นะครับจะคล้ายๆกันนะครับบางคนอาจจะใช้แบบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับบางคนอาจจะใช้หนึ่ง Final หรือ หนึ่งจุดสอง นะครับแต่ส่วนตัวผมใช้เป็นหนึ่ง Final นะครับก็ให้เรานะครับมากดปิดตรงนี้ครับ enable hud นะครับตรงนี้นะครับให้เรากด เปลี่ยนจาก true นะครับให้เป็น false นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ restart server นะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอน restart เลยนะครับ โอเคครับนี่นะครับพอเรา restart server แล้วนะครับหายไปแล้วนะครับเห็นไหมนะครับ หายไปแล้วเนาะเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น false นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่คนอื่นก็จะได้รู้เหมือนกันเนาะว่านะปิดยังไงนะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ